เดี๋ยวผมต้องทำการ เรียกว่าดวลม้ากับมันหน่อย อะไรไม่รู้ปิดตัวอย่างเดียวนะ ทำเลือด ชิต ศึกดวลม้า อุ้ยยังโดนอีก อุ้ย ถอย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  โอ้ยโดนอีก เอา เยี่ยม โอ้ นึกว่าไม่โดนนะเนี่ย โอ้เต็ม เดี๋ยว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  โดนเสย เทปั๊มเลือด บัฟสักหน่อย เดี๋ยวเข้าพวก โครงกระดูกสู้มันพวก โอ้ยโดน จะได้แล้วจะตายแล้ว หมายถึงเราจะตายแล้ว โอเค ไปแล้วนิดเดียว เรียบร้อย ในที่สุด ได้ง้าวปลายขวานทองเล่นศึกดวลม้าไปที ยาจะไม่หมดด้วยเอาว่ะ ได้อยู่วันนี้